ล่าสุด เมียนรินทร์ยันผัวบริสุทธิ์แฉที่จริงเด็กห้าขวบถูกเพื่อนกระทำ ติดใจผัวถูกจับ โยงคดีน้องชมพู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ในรายการทุบโต๊ะข่าว ได้รายงานความคืบหน้ากรณีนายนรินทร์เชื้อคมตา ผู้ต้องหาถูกหมายจับคดีข่มขืนหลานตัวเองอายุห้าขวบ และตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกชายนายนรินทร์ออกมายืนยันว่าพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ ซึ่งวันที่เด็กหายตัวไป คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เจ้าตัวอยู่กับพ่อที่บ้านตลอดทั้งวัน โดยล่าสุดนายไสวเชื้อคมตาอายุ ห้าสิบสาม ปี พี่นายนรินทร์เปิดใจทางน้ำตาหลังรู้ข่าวว่านายนรินทร์และนายออสน้องทั้งสองคนมีคดีกัน โดยตนไม่เชื่อว่านายนรินทร์จะก่อเหตุข่มขืนลูกนายออสเพราะน้องชายทั้งคู่เป็นคนนิสัยพูดตรงไปตรงมายอมรับว่าตอนนี้สภาพจิตใจตนเองค่อนข้างแย่ ด้านน้องสาวนายนรินทร์เปิดเผยว่าที่บ้านมีการนำเทียนห้าคู่ ดอกพุธห้าคู่ใส่จานวางไว้ที่หน้าบ้าน และธูปอีกห้าดอกปักไว้ข้างกัน เพื่อไหว้วิญญาณบรรพบุรุษตามความเชื่อ ให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับนายนรินทร์ ขณะที่นางสาวหมวยนามสมมุติ ลูกนายนรินทร์เปิดเผยว่า ครอบครัวตนเองและนายออสไม่เคยมีปัญหากัน ตนเองก็ตกใจว่าทำไม พ่อถูกจับข้อหาข่มขืนหลานวัยห้าขวบ ทั้งที่เรื่องของหลานคนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยหลานถูกเพื่อนชายที่โรงเรียนแกล้งจนมีบาดแผล และตนก็คิดว่าเรื่องจบไปแล้ว ยืนยันว่าพ่อไม่เกี่ยวข้อง เพราะตั้งแต่ตอนนั้นพ่อก็ไม่ได้ยุ่งกับเรื่องนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้ การจับกุมพ่อตำรวจระบุว่าพบเด็กมีอาการปัสสาวะไม่ปกติ แม่พาไปตรวจจึงพบว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ แต่ไม่ตรงกับเอกสารบันทึกข้อความของโรงเรียนที่ระบุว่าเด็กได้รับบาดเจ็บให้เหตุผลว่าถูกเพื่อนผู้ชาย เพื่อนร่วมชั้นหยอกล้อเล่นกันจนเกิดอุบัติเหตุ และมีการเชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาผูกไม้ข้อมือ พร้อมชดเชยเงิน สี่พัน บาทแล้ว โดยมีแม่เด็กหญิงเซ็นรับทราบ แต่หลังจากนั้นผ่านมาสี่เดือน พ่อกลับถูกแจ้งจับข่มขืนหลานโดยอ้างว่าก่อเหตุวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ทั้งที่วันนั้นเด็กหญิงไปเรียน และมีภาพเด็กทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียน ขณะที่ทางด้านนางฝนนามสมมุติ ภรรยานายนรินทร์ยืนยันเช่นกันว่าสามีไม่ได้ทำ เพราะเรื่องหลานที่ถูกเพื่อนทำร้ายนั้น ตนเองรู้เรื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ โดยแม่เด็กมาปรึกษาบอกว่าหลานถูกล่วงละเมิด และหลานก็บอกเองว่าถูกเพื่อนใช้นิ้วล่วงละเมิด แม่หลานก็ขอให้ตนช่วยประสานโรงเรียน จะมีการไกล่เกลี่ย มีการชดใช้ และผูกข้อไม้ข้อมือกัน แต่สามีกลับมาถูกจับ ซึ่งตำรวจระบุว่าแม่เด็กเป็นคนแจ้งว่าสามีลงมือข่มขืน นางฝนกล่าวว่าตนตกใจมากเพราะตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา ครอบครัวเด็กไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ จึงสงสัยว่าทำไมตำรวจเพิ่งจะมาจับสามีช่วงคดีน้องชมพู่ จึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับสามีด้วย ตอนนี้สามีกลัวมาก กลัวจะเป็นแพะทั้งสองคดี และอยากจะฝากบอกไปยังครอบครัวของหลานว่าขอให้ออกมาพูดความจริงอย่ากล่าวโทษคนบริสุทธิ์ หลักฐานใหม่โผล่มอเตอร์ไซค์กับชายลึกลับ จอดแถวบ้านชมพู่ สามชายแจงไม่เคยแวะ จากกรณีที่การหายตัวของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ อายุ สาม ปี ที่สูญหายจากบ้านพัก หมู่สอง บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยเจ้าหน้าที่ได้เร่งเก็บหลักฐานหาตัวคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นคนในหมู่บ้าน และจากคำกล่าวอ้าง พยานพบจักรยานยนต์สีบรอนซ์ดำ เป็นผู้ต้องสงสัยนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน นางสายสมร แสนท่าวงศ์ ภรรยานายโชติช่วงเปิดเผยว่า วันที่ สิบ พฤษภาคม ปี หกสาม ตนเองเห็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟเก่า สีบรอนซ์ดำ มีคนขับเป็นชายสูง เสื้อแขนยาวสีดำ กางเกงขายาวสีดำ หมวกปกปิดใบหน้า จอดรถอยู่ในป่ายาง ห่างบ้านชมพู่ ราวๆ หนึ่งร้อยเมตร อยู่ตรงต้นยางแถวที่สี่ ต้นที่สี่ จากนั้นก็เดินมุ่งหน้าเดินขึ้นภูเหล็กไฟไป ซึ่งตนกำลังอาบน้ำให้ลูกที่หน้าบ้านก็มองเห็นแต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนร้าย เข้าใจว่าเป็นคนมาหาของป่า จากนั้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมตนเองเห็นรถหลายคัน มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ เป็นรถฮอนด้าเวฟสีบรอนซ์ดำ คันเหมือนเดิม จอดอยู่ที่เดิมแต่ตนไม่เห็นคนขับ รวมทั้งวันนั้นมีรถจักรยานยนต์คนอื่นเยอะ เพราะมีคนมาตามหาน้องชมพู่กันเยอะ จากนั้นจนค่ำตนก็เห็นรถคันดังกล่าวยังจอดอยู่ แต่ไม่รู้ว่าขับออกไปตอนไหนเพราะเช้ามาตนก็ไม่เห็นแล้ว แต่รถคันที่ตนเห็นตนไม่คุ้นว่าเป็นของใคร ส่วนรถของนายนรินทร์ตนเองก็ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นรู้แค่ตามข่าว เพราะก่อนหน้านี้ตนไม่เคยเจอ ไม่เคยคุย รู้ว่าเป็นของนายออสเท่านั้น ทีมข่าวได้เดินทางสำรวจหมู่บ้าน เพื่อหารถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีบรอนซ์ดำ จนกระทั่งพบว่ามีนายฤทธิ์เชื้อคมตา พี่ของนายนรินทร์เป็นเจ้าของรถ นายวัชรินทร์หรือพ่อแบมและนายเบิร์ตนามสมมุติ อายุ สามสิบสาม ปี ช่างประปา นายฤทธิ์เชื้อคมตาพี่ชายนายนรินทร์ระบุว่าตนเองมีรถฮอนด้าเวฟสีบรอนซ์ดำส่วนใหญ่ตนและภรรยาจะเป็นคนขับ วันที่เกิดเหตุ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตนเองก็ยังไปช่วยค้นหาชมพู่โดยไทม์ไลน์ของตน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาตนเองออกไปกรีดยางที่สวนตรงข้ามบ้าน จนถึงเวลา หกนาฬิกาจากนั้นกลับมาพักที่บ้าน ก่อนจะออกไปหยอดน้ำกรดที่สวนเดิม จนถึงช่วงเวลา แปดนาฬิกาตนก็ออกไปที่นา ซึ่งห่างออกไปราวๆ สองกิโลเมตร จากนั้นก็เข้าบ้านมาช่วงใกล้เวลา สิบนาฬิกา เมื่อถึงบ้านตนก็อาบน้ำกินข้าว และออกจากบ้านเพื่อเข้าไปในหมู่บ้าน เมื่อตนเข้าไปในหมู่บ้าน เจอกับพ่อแบมบอกตนว่าน้องชมพู่หาย ตนเองก็ออกไปตามหาและเดินไปที่บ้านน้องชมพู่ ซึ่งตอนนั้นพ่อแม่น้องชมพู่ไปหาหมอดู ตนก็ช่วยหาจนถึงช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา ส่วนตัวยอมรับว่าตนมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีบรอนซ์ดำ แต่ตนไม่เคยเอาไปจอดที่บ้านน้องชมพู่ หรือป่ายางหลังบ้าน โดยวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคม ปี หกสาม ตนเองก็ออกไปตามหาตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ออกไปตามหาทุกทาง ทั้งหลังบ้าน ป่ายาง ส่วนนายนรินทร์เป็นน้องตนเอง กับคดีอนาจารเด็กและคดีน้องชมพู่ ตนเชื่อว่าไม่ได้ก่อเหตุ ทั้งนี้วันที่ค้นหาชมพู่ตนเองก็ไม่เห็นนายนรินทร์ทั้งวัน ก็คงตอบไม่ได้ว่านรินทร์ก่อเหตุจริงหรือไม่ นายวัชรินทร์หรือพ่อแบมผู้ที่มีรถจักรยานยนต์เวฟบรอนซ์ดำเปิดเผยว่าตนเองมีรถเวฟสีบรอนซ์ดำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งไม่ได้ขับรถเวฟในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม เพราะวันที่ชมพู่หายตนเองขับรถจักรยานยนต์ลูกสาวเข้าไปจอดที่ต้นจำปา ในซอยบ้านชมพู่รถของตนก็จอดอยู่ที่บ้าน ส่วนวันที่ สิบ พฤษภาคม ตนเองก็อยู่บ้านของนายบอส นามสมมุติไปทำบ้านกันอยู่ทั้งวัน จากนั้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตนเองก็อยู่บ้านจนถึงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาก่อนออกไปตามหาน้องชมพู่ส่วนตัว ไม่ทันได้สังเกตว่ามีใครผิดแปลกหรือไม่ แต่ไม่เห็นรถของนายนรินทร์ รวมทั้งไม่เห็นนายนรินทร์ทั้งวัน และไม่เห็นใครปั่นจักรยาน จากนั้นนายนรินทร์นั่นเองก็รู้จักกัน ไม่ถึงขั้นสนิทมาก นายนรินทร์เป็นคนไม่ค่อยจะออกไปไหน ชอบอยู่ในป่า หาของป่า เวลาคนมาถามแล้วตอบไม่ตรงกัน ตนเองคิดว่านายนรินทร์อาจจะตกใจและตอบอะไรผิดๆถูกๆ ซึ่งนายนรินทร์ไม่คุ้นเคยกับคน จากนั้นทีมข่าวลงพื้นที่บ้านกกอกหมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยไปพบกับนายเบิร์ตนามสมมุติอายุ สามสิบสาม ปี ช่างประปาประจำหมู่บ้าน ที่มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีบรอนซ์ดำ เปิดเผยว่าตนไม่เคยเอารถไปจอดในสวนยางของนายแต่ ในช่วงที่น้องชมพู่หายไปเนื่องจากในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ที่น้องชมพู่หายไป รถมอเตอร์ไซค์ของตนยังเสียอยู่ในสภาพเก่ายางรั่ว ใช้งานและขี่ไปไหนไม่ได้ซึ่งตนได้ซ่อมและประกอบใหม่ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม และนำไปขับเป็นครั้งแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งหลังจากประกอบเสร็จ ตนก็ไม่เคยเอาไปขับในสวนยางจะเอาไปขับถนน ใหญ่เท่านั้น อย่างไรก็ตาม ตนไม่เคยสวมชุด สีดำเดินเข้าไปในสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่และแม้จะมีกระแสข่าวว่าจะมีเรื่องรถเวฟสีบรอนซ์ดำจอดอยู่ในสวนยางก็ไม่ได้สร้างความกังวลให้ตนโดยพบผู้ที่มีรถจักรยานยนต์สีบรอนซ์ดำเป็นของนายฤทธิ์เชื้อคมตา พี่ของนายนรินทร์เป็นเจ้าของรถ นายวัชรินทร์หรือพ่อแบมและนายเบิร์ดนามสมมุติอายุ สามสิบสาม ปีช่างประปา ซึ่งทั้งหมดยืนยันว่าไม่ใช่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคนร้าย และไม่ได้ขับขี่ไปที่บ้านของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตามข้อมูลจากนางสายสมรพบคนขับจักรยานยนต์สีบรอนซ์ดำ คนขับเป็นชายสูง เสื้อแขนยาวสีดำ กางเกงขายาวสีดำ หมวกปกปิดใบหน้า จอดรถอยู่ในป่ายางห่างจากบ้านชมพู่ราวๆหนึ่งร้อยเมตร อยู่ตรงต้นยางแถวที่สี่ ต้นที่สี่ ซึ่งตรงกับข้อมูลของเด็กในหมู่บ้านที่บอกว่า พบผู้ต้องสงสัยแต่งกายด้วยชุดสีดำเช่นกัน ทีมข่าวได้จำลองเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ขับขี่ความเร็วราวๆ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านซอยสาม ไปยังสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่ ข้างทางเป็นป่า จากนั้นข้ามถนนหลักของหมู่บ้าน เข้าซอยที่สามพบว่าไม่มีคนอยู่บริเวณบ้าน ซึ่งไม่มีใครเห็นทีมข่าว ไปจรดท้ายซอย จุดท้ายซอยลับตาคนมากเพราะไม่มีบ้านคน จอดรถที่ป่ายางต้นที่สี่ ของแถวที่สี่ ใช้เวลารวม หนึ่งจุดสามศูนย์ นาที จากนั้นทีมข่าวเดินเท้าต่อไปถึงตีนเขา ซึ่งเดินไปถึงจุดถังพักน้ำท้ายหมู่บ้าน ใช้เวลารวม สามจุดสี่ศูนย์ นาที จุดนี้จะไม่ผ่านบ้านคน